สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบพี่น้อง นี่มาฮอด ทางเมืองเสลภูมิเฮาหรอกนะครับ ก็มีรถดำมา อ่าห้าหกคันพี่น้องเมื่อนี้มากับผู้บ่าวฤทธิชัยครับ รถดำกะ
กดเงินจากบาทกันนะ
บ่ท่านมาหลายเท่าใดนะครับ ขยับมาทางหน้าธกสพี่น้อง อ่าน่าจะเป็นหัวขบวนนะครับ
ถ่ายรูปส่งเลยได้ปะ โอ้ห้าร้อยไม่ได้ไรดิ
น้ำมันบอก
ใช่
โอ้
ตึมตึมนี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs>
ยูทูบเบอร์
กำลังกำลังมีซ้ำนี่บ่ รถรถเฮา
เนี่ยครับ กำลังออกมาจะบัว
อ๋อ เอาคันใดหัวขบวนดีครับ
ว่าดี รถเสียปีครับ
อ๋อ
ไปเล่นเทศบาลน้ำขบวน
อืม เออแต่ขั้นสวยๆ รถสวยรถสวย สวัสดีครับผม
แม่งานแม่งาน
มาฮอดมาหันผมก็ได้ กำลังมาฮอดคือกัน สวัสดีครับ อ่ะ
ไม่ยังอยู่
เริ่มตั้ง ขบวนเนาะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนออกเปลี่ยนนะ
รถรอ ฮะ คือเห็นจอดอยู่พุ่นที่แรกคือได้เลื่อนมาพี่
ที่แรกว่าตั้งอยู่ปั๊มครับ
มันยาวโพด
เปลี่ยนครับ
มันติดจ่อหน้าปั๊มก็เจ้าเนาะ
ที่แรกวันนี้ย่านนั้นไปตั้งอยู่หม่องนึงอยู่
อืม
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ห้าหมูก็เจ้ามากก็สิยับไปเรื่อยๆทั่วขบวนก็สิยาว
เปลี่ยนครับเบิ่งเที่ยวแต่ขบวนเบิ่งก่อนครับ
ครับ อ่ะนี่หัวขบวนครับ อ่าดัมซิ่งเมืองไพรนะครับเสียบพริกอ่าเสียบพริกดัมซิ่งพี่น้อง เอาเทรลเลอร์มาเป็นขบวนนะครับ อ่าเสียปลิกนะครับ อ่าเป็นหัวกระบวนนะครับทีมงานเมืองไพรดั้มซิ่งนะครับเป็น หัวกระบวนพี่น้อง อ่าขบวนกับ ทีมงานเฮาก็ยังมาบ่ทันฮอดนะครับ ทีมงาน อ้าวผู้เบาผู้เบา อ่า อ่ารถเสียนัดนะครับนี่ล็อกเก้นะครับร้อยเก้าห้า เสียนัดดัมซิ่ง อูรดานะครับ อ่า เสียปลิกครับยักษ์เขียว อันนี้ยู่สนันทงครับ สองร้อยสิบนะครับ อ่ะนี่รถ เสียเล็กนะครับ ทีมงานเสียเล็ก นี่ กินตาลการยาง เสียน้อย นะครับเสียน้อยสวัสดีครับผม นี่ เมกานะครับ ก็เริ่ม มากันเรื่อยๆครับสำหรับทีมงานรถดำสายบุญเฮาเนาะ เสียคอปล่านะครับ อ่ะก็มาเรื่อยๆกันพี่น้องอ่าทีมงาน รถดำแต่ละทีมนะครับ อ่าอันนั้นก็สามก๊กนะครับทีมงานสามก๊ก พ่อมาบ่เนี่ย พ่อบ่มาบ่ ฮะ ขึ้นไปกรุงเทพหรอ <laughs> เอายับยับ
ฟ้อนไปไกลฟ้อนไป
ขบวนก็น่าจะตั้งอยู่ ช่วงนี้นะครับเพราะว่า ขันจะไปจอดหน้าปั๊มมันก็กีดขวางการจราจรพี่น้องอ่าก็เลยได้ยับ หัวแถวขึ้นมาพี่ครับ ประมาณสี่โมงเช้านะครับขบวน เฮาจังสิได้เคลื่อนย้ายเข้าไปทางวัดศรีอินทร์ บ้านเมืองไพรตำบลเมืองไพรนะครับ นี่เฮาก็อยู่ แถวอำเภอเสนะครับอยู่ในตัวอำเภอเสอยู่พี่น้อง อ่าก็ยัง บ่ทันได้เวลากันนะครับอ่า เดี๋ยวรอทีมงานเฮานะครับทางเมืองสวง กำลังเดินทางมานะครับแต่ว่ายังบ่ทันถึงพี่น้อง เหลือประมาณจักสี่ห้าโลว่าซั่น นะครับ หัวขบวนก็เป็นเทเลอร์ของทีมงานปอเจริญทรัพย์นะครับอ่า อาจารย์อนุสรณ์นะครับ ตามมาล็อกกี้เสียนัดนะครับทีมงาน ทางเมืองไพรเฮา อันนี้ทางสามก๊ก นะครับ เสียนุดับซิ่งนะครับ ทยอยมากันเรื่อยๆพี่น้อง เสียพลิก เห็นแวบๆอ่าเสียจีต้นนะครับ เสียต้นยูทูบ หรือว่าอีสานมักจก น่าจะมาถึงแล้วนะครับ ตามมาด้วยฟิตโซ่นะครับทีมงานฟิตโซ่ดัมซิ่งอ่ายูทูบฟิตโซ่ดัมซิ่งพี่น้อง ทางบ้านแห่เฮา ทีมงานนะครับ อันนี้เสีย เสียปุ้ง ทางอำเภอเสลภูมิเฮาครับ ร้านเสื้อผ้า ตรงข้ามปั๊มปตทพี่น้อง ร้านจันปัญญานะครับ อันนี้ฟ้าลัดดาทรัพย์ครับ งานฟ้าลัดดาทรัพย์ นะครับเสียต้น เสียต้นดัมซิ่ง อันนี้เสียทักครับ ทางเมืองไทยเฮา ทีมงานฟิตโซ่นะครับฟิตโซ่ดัมซิ่ง สวัสดีครับผม <laughs> เสียนุนะครับเสียนุ ทาง บ้านแฮนะครับ ล็อกกี้ ฟิตโซ่นะครับนี่ฟิตโซ่น้อยฟิตโซ่ดัมซิ่งนะครับ จะมีช่อง YouTube มา อ่าหลายๆช่องนะครับมื้อนี้ เพราะว่าจะเป็นฟิตโซ่ฟิตโซ่น้อย เสียต้นนะครับ อีสานมักจกพี่น้อง ก็รอทีมงานกันสักก่อนพี่น้อง นะครับ อ่ะเดี๋ยว สำหรับวันนี้คลิปนี้แล้วกันสำหรับสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ